สุดท้ายแพ้เพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับดอนชัยทาธิให้คะแนน3ท่าน ชลธีอุสมานีธีรวุฒิศรีละครและกฤษดาฉ่ำชื่นวงศ์
ก็เดี๋ยวตามมาต่อนะครับในคู่ที่3ครับคู่รอง104กับ105ปอนด์ครับ เพชรสีดำ ศิษย์เจริญทรัพย์กับชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคาม ก็สไตล์บูดุดันทั้งคู่นะครับ เอาในเหนียวแน่นอาวุธหนักแรง นี่ครับหัวหน้าค่ายครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องวันนี้ก็มาถอดมงคลให้กับ เพชรสีดำนะครับ ขณะที่มุมน้ำเงินเนผู้กองรันก็ติดตามอยู่ครับที่จังหวัดมหาสารคาม ช่วงหลังๆนี้ก็มอบหมายครับให้กับ ลูกชายครับ ในการที่จะสืบสานตำนานมวย ค่ายมวยดาบรันสารคามต่อไป เอาละครับยกแรก คู่นี้นี่ตามรายงานก็เคยเจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่าคู่นี้ดูว่าไฟต์นี้ครับจะจบแบบไหน
ไฟก่อนที่เจอกันนั้นชยพลหยุดไปนาน
ครับ8 ปีครับแล้วก็เพิ่งกลับมาใหม่ๆ
8 ปี
8 ปีครับ
แต่ว่าตอนนี้นี่กลับมาชกอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับสภาพร่างกายก็ถือว่าเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับชยพล
<laughs> หยุดไป8 ปี
เพชรสีดำนี่ ก็เคยชนะมาก็จริงนะครับแต่ก็ยังประมาทไม่ได้แหละครับ
ช่วงนั้นที่แพ้เพิ่งกลับมาใหม่ๆครับเที่ยวนี้เดี๋ยวดูครับร่างกายดูว่าต่อเนื่องขึ้นนะครับ ตั้งใจเลยแหละครับจะมาแก้มือล้างตาเดี๋ยวดูได้ไม่ได้ครับชยพลน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือจอมโหดนะครับโดนต่อยลำตัวมาครับ
มีหมัด ใช้ได้เลยนะครับทางด้านเพชรสีดำ ก็มวยสไตล์คล้ายกันครับคู่นี้ อาจจะดูรูปร่างแดงเนี่ยลอยกว่าหน่อยครับแต่ว่าความเก๋า ชยพลก็ต้องบอกว่าเหลือเฟือครับ เนี่ยประกบกันเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่าเพชรสีดำได้ลอยกว่าเล็กน้อย ลุยต่อครับแม่เตะตัดล่างไปทีนึง จังหวะออกอาวุธครับดูว่าไม่ประหยัดอาวุธกันเลยครับในช่วงต้นเกม เดี๋ยวดูเกมยาวนะครับเห็นว่าคู่นี้นี่โอกาสที่จะไม่ครบยกก็มีเหมือนกัน ขยับเดินเข้าไปครับแม่ที่กระแทกยับซ้ายไป ดูแล้วนี่ลำหักลำโค่นดีด้วยกันทั้งคู่ครับ ใครโดนใครหล่นแล้วครับอ่ะ หมัด 1-2 มาครับเพชรสีดำ
แข้งขวามาครับเพชรสีดำครับ นี่ครับขวาโต้คืนเหมือนกันแหละครับ เล็กกว่าแต่กระดูกรุ่นพี่ครับ ชยพล ในครับ ชยพลเจ็บจับแต่ว่าเพชรสีดำชิงเสียบมาก่อน เดินขยับเข้าไปก็โดนถีบมาครับ หมัด 1-2 มาแล้ว หมัด 1-2 ของชยพลครับ เพชรสีดำขยับครับ แข้งขวาเตะไปครับ แข้งขวาคืนของชยพลครับ
ยกแรกก็ถือว่า อ่านใจกันแบบหนักๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีจังหวะนี่ก็ใส่เลย ขยับเดินครับ เพชรสีแดงเพชรสีดำนะครับ โอ้มีหมัดมา โอ้ต่างคนต่างต่อยครับ ดูอาวุธนี่ทันกันเลยนะครับในช่วงต้น ช่วงท้ายของ ยกแรกครับเอาละครับหมัด 1-2 ประกบในแม่กระตุกมาครับไม่ลง หมดยกแรกครับเดี๋ยวเราพักครู่เดียวครับเดี๋ยวกลับมา ดูยก2ครับว่าจะมี สถานการณ์อะไรที่ให้แฟนมวยได้จดจำหรือเปล่า ดูยกนี้นี่ ชยพลครับเริ่มที่จะขยันออกแล้วแม่แต่ว่าเตะแล้วก็เจอเททิ้งลงไป
หมัดซ้ายครับ ซ้ายหน้าของชยพลนะครับนี่แข้งขวาเตะจอครับหนักๆเลยหนักๆเลยครับทั้งหมัดทั้งจอครับ ใน มัดไว้ขึ้นคอได้เอาเด้งไปทีนึงครับกรรมการดอนชัยทาที่ก็จับแยกออกมาครับ
ครับลุยต่อครับในยก2ดูแล้วเริ่มที่จะเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะครับ จับในมา ค่อยๆเลื้อยครับแม่จะสอดแขนเข้าในครับแต่ว่ายังไม่ได้ เพชรสีดำ ยังยืนแบบนี้ครับแม่ต่อยหมัดไม่โดนวงในเกาะได้แล้วครับแม่จับสวยแต่ว่ายังไม่มีจังหวะตีโอ้โห สาจับได้แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีจังหวะเด้งเข่า เดินต่อครับเอาแล้วครับหมัด 1-2 มา หลังนี่เข้าเลยนะครับ ยังโยกหาจังหวะครับ แลกแข้งกันจังหวะนี้เด้งตีอีกครับเพชรสีดำ เด้งอีกทีแม่จะกระตุกกระตุกหูดูครับเสียหลักแล้วเสียบเลย
งัดมาก่อนครับ จ้องกันยืนกันปลายเท้าชนปลายเท้านะครับอยู่ใกล้ๆ หมัดโอ้โห 1-2 ครับ พยายามวาดพยายามเหวี่ยงมาครับวงในเสียบซ้ายคืนครับเพชรสีดำ <laughs> ดูขาข้างล่างแกชยพลก็แหม รอจะเกี่ยวรอจะตัดอยู่ครับจังหวะเขาจะตีแล้วขาลอยครับ
แน่นอนครับก็ต้องทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยพะวงครับ ไม่กล้าที่จะเข่ามากขึ้นเอาครับ เตะขาแล้วถีบไปเลย โอ้จังหวะคู่นี้ครับ ขวาได้แม่แต่ว่าก็ ไปล้มอยู่ข้างล่างครับ เพชรสีดำถือว่าแก้เกมได้ดี อย่างคู่ขี้สูสีนะครับคู่นี้ เอาครับซ้ายหน้าโอ้โหเตะนี่สะเทือนทั้งตัวเลยครับแข้งนี้ เริ่มที่จะเน้นในเรื่องของการออกให้หนักขึ้นแล้วนะครับชยพล
พยายามเนี่ยครับ จะบิดจะเทแล้วครับเพชรสีดำ ขยับเข้ามาครับ เสียบไปแหลมๆครับ แหลมๆอยู่ที่แดงแล้วครับหนักๆอยู่ที่น้ำเงินนะครับ ตีไปเข่าครับก่อนที่จะเนี่ยครับจับแยกมาก่อนครับ จบไปปลายยกที่2นะครับ นี่ครับเจาะไปเจาะไปครับพับนอก จังหวะเตะของชยพลเอาย้ำที่เดิม แล้วก็เสียบอีกทีแล้วกันครับก่อนหมดยกพักแป๊บเดียวนะครับ
เลยนะครับเพชรสีดำทีมงานนี่บอกให้เบียดให้ปล้ำอย่างเดียวโอ้โหแล้วก็วงในจับได้ดีด้วย ชยพลก็พยายามจะขึ้นบนแล้วก็เด้งได้สวยๆนะครับเขย่าเด้งเบาโอ้โหเป็นเพชรสีดำที่ตีก่อนแล้วครับ เบียดกันแบบนี้สนุกแน่แล้วครับยกนี้
นี่ครับเริ่มจะทวีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ วงในเด้งตีไป โอ้แล้วดูจังหวะจับของชยพลเนี่ยโอ้ถือว่าจับคอครับโอ้จับแล้วมีโน้มลงมาด้วยครับ <laughs> ถือว่าใช้ในเรื่องของเรี่ยวแรงเยอะครับนำด้วยหมัดก่อน เพชรสีดำถึงตัวอีกแล้ว พยายามที่จะสอดแขนเข้าในครับแต่ว่าชยพลเนี่ย เด้งตีก่อนครับเอาเจอเข่าคืนเหมือนกัน เพชรสีดำแม่กรรมการเห็นทำอะไรไม่ได้ก็แกะออกมาครับแยกออกมา
ดูว่ารูปร่างเสียเปรียบนะครับชยพล แต่ว่าวงในเวลาจับได้ขึ้นบนนี่จับได้ดีนะครับโอ้แต่ มวยเข่าอาชีพอยู่แล้วทีต่อทีแลกกันไปเพชรสีดำเริ่มจะกระทุ้งได้เจ็บๆนะครับมาถึงตอนนี้ล็อกได้เอาดินไม่หลุดแล้วนะครับไม่รู้ใครตีใครแล้วครับตอนนี้
นายครับโอ้โหเนี่ยครับโอ้ยนี่ครับ แม่เหน็บดังแปะแล้วแกก็ ดูครับ จังหวะเททิ้งก็ไม่ค่อยจะมีเยื่อใยสักเท่าไหร่แล้วครับเอาแทงไปเข่าขวาครับเด้งคืนมาเพชรสีดำ ยาวกว่าสักอย่างนะอีกคนเล็กกว่าแต่นี่ครับอาศัยลูกแข็งแรงครับเด้งไปขวางไว้ขวางไว้อ้าวแหมพอตกกำแพงตกปุ๊บก็เจอแล้วครับตีเข่าขวาตีคืนมา ในครับแทงเข่าซ้าย ตีเข่าขวามาครับช็อตสุดท้ายเพชรสีดำ
ชัดเจนแล้วนะครับว่าทั้งคู่ ต้องการที่จะเน้นในเรื่องของวงในครับวัดกันที่ในเรื่องของการฟิตซ้อม วัดกันที่ในเรื่องของความแข็งแกร่งนี่ครับโอ้ยัดไส้ครับซ้ายโอ้ยัดราคาไว้เลยครับแล้วก็แม่แต่ว่านี่ครับ โอ้มีทีเด็ดเหมือนกันครับเพชรสีดำ
มาโดนพลิกเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกนะครับชยพล ดูว่าลูกแทงราคาทำได้ดีเบียดเข้าไปเจาะยางขึ้นบนตัวเล็กนะครับขึ้นบนนี่เวลาเด้งตีนี่เด้งได้ดี แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องว่าเพชรสีดำก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับนักเลงเขาด้วยกันแหละครับเอาเบียดกันไปใครอย่ายุบใครอย่าย่นนะครับคู่นี้นี่ดูว่าวงในนี่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เอาครับแหมมีหมัดเสริมเข้ามาเหมือนกัน แต่ดูจังหวะจับของสีดำครับ ถือว่าจับได้สวยกว่านะครับจังหวะนี้มาเด้งตีสู้อยู่ครับ เกมการชกเนี่ยเพิ่งยกที่3เท่านั้นครับแต่ว่าโอ้ดูเกมเนี่ยจะเปิดเต็มร้อยแล้วนะครับสำหรับมวยคู่นี้ เจาะล่างครับเอามีหมัดมาครับ โอ้แต่ว่าดูเข่าช่วงในท้ายครับแลกกันอีกหนึ่งชุด ใครอยู่ใครไปครับเกาะมาตีอีกทีครับเป็นสีดำแม่เด้งตีครับต่างคนต่างตี โอ้ เอาละครับแม่อีกประมาณ ไม่กี่วินาทีครับแล้วก็หมดยกที่3เดี๋ยวพักให้น้ำครู่เดียวครับ
หมัดนำไปก่อน ดูจังหวะการจับโอ้โห ตีไม่ถนัดแยกก่อนแล้วครับกรรมการดอนชัยมาดูกันนะครับเริ่มเข้ามานี่เดินเลยครับเบียดเข้าไปนี่นะครับมีหมัดนำไปก่อนด้วยต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็ปล้ำใน โอ้ยวงในดูนะครับจังหวะการล็อกแล้วก็บินตีนี่ทำได้ดีโอ้ยแต่มาโดนพลิกเหลี่ยมล้มกิ้งลงมาอีกครับ
มาเสียที่เหลี่ยมสุดท้ายครับแม่จังหวะก่อนหน้านี้บินตีได้น้ำได้เนื้อไปแล้วนะครับชยพลลุยต่อแล้วครับแบบนี้ครับหมัดคอยดักเอาไว้เกาะคอได้ครับเกาะคอได้เกี่ยวคอได้ครับเพชรสีดำ แทงมาก็พยายามตีคืนแล้วนี่ครับพยายามจะบิดขึ้นเหมือนกันนะครับเหลี่ยมตัดล่างของชยพลนะครับหมัดขวา
เอาครับแหมมีหมัดเติมเข้ามานะครับทางด้านชยพลโอ้แล้วดูครับต่อยได้เข้าเป้าดีด้วยครับ แต่จังหวะจับในของ ทางด้านเพชรสีดำนี่ก็ถือว่ายังคงน่ากลัวอยู่ครับนี่ครับกระทุ้งเข่ากันไปแลกกันไปครับเอามีเด้งตีด้วยครับ โอ้ชยพล ตอนนี้นี่เริ่มที่จะเร่งเครื่องขึ้นมาอีกแล้วครับ
เรียกว่าแรงขึ้นมานี่ลูกต่อยท้องนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคพอสมควรนะครับเพชรสีดำโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดนะครับเอามาดูกันแล้วครับยังคงเดินเบียดเข้าไปจะจิ้มท้องก่อนเพชรสีดำก็ล็อกเอาไว้เอาวงในวงในโอ้โหเม็ดนี้สวยครับเอาไม่ยอมนะครับเพชรสีดำ เอาโดนเข้าไปนี่ถึงกับต้องถอยเลยเหมือนกันแต่ว่าไปตั้งหลักก่อนแล้วก็แทงสู้ครับ
โอ้กระโจนเข้ามาเสียบคืนเหมือนกันเลยครับเถิดเทิงอีกแล้วนะคู่นี้เถิดเทิงอีกแล้วครับโอ้โหบิดมาสักครู่ครับแม่เลี้ยวซ้ายไปเลยครับพวงมาลัยของชยพลนะครับ
โอ้โห ถอนคันเร่งไว้นิดเดียวเท่านั้นเองครับแต่ว่าตอนนี้นี่ชยพล บิดมิดไมค์ครับโอ้โห มีจังหวะเสียบเข่าสวยๆมีจังหวะ บิดเหลี่ยมด้วยครับ นะครับถือว่าโยนความกดดันไปให้กับทางด้านเพชรสีดำบ้างครับอ้าววงในยังคงตีได้ต่อเนื่องอยู่ครับนี่แต่ว่าแลกกันทีต่อทีแบบนี้โอ้นี่ครับเอาเด้งตีอีกทีนึง อัดเข้าไปครับ เพชรสีดำโดนเข่าเนี่ยแล้วก็โดนหมัดทำท่าไม่ดีครับเอา เข่าอัดไปเลยครับนี่หน้าบ้านมุมแดงเลย
ดูว่าชยพลนี่ยิ่งชกยิ่งแรงนะครับเพชรสีดำเรี่ยวแรงดูจะอ่อนลงไปนะครับเอาละครับดูว่าจะหมดเกลี้ยงนี่แหละครับเดินลุกไล่เลยลำตัวอีกแล้ว แล้วก็แทงตามไปอีกดอกวงในโอ้โหสถานการณ์มาพลิกผันในยกที่4นี่แหละครับเริ่มจะเห็นชัดแล้วครับ
อย่าป้อแป้นะแกรอขย้ำอยู่นะอ้าวเดินเข้าไปครับ ชยพลซ้ายครับ ตุ้ยลำตัวไปก่อนครับ แยกมาครับช่วงปลาย ยกที่4ครับ ลุยต่อเอาโดนศอกดักมาก่อน แทงขึ้นไปตีคืนไปครับแทงเข่าซ้ายครับเสียบคืนมาเหมือนกันครับ หมดยก4ครับ
ต้องเบียดแล้วนะครับมีหมัดมีศอกแล้วนะครับทีมงานนี่สั่ง ดูว่าชยพล เอามาชกในเกมตั้งรับนะครับเดินเบียดทำดีอยู่แล้วนะครับเอาโอ้โหแล้วก็จะเริ่มแรงขึ้นมาด้วยนะครับเพชรสีดำมีหมัดแล้วก็ปล้ำในตีตีโอ้โหเสียงเชียร์นี่รออยู่แล้วครับมาถึงตอนนี้
คือเดินชกทำได้ดีนะครับชยพลครับเดี๋ยวดูมาถอยต่อย ผู้โดยสารมุมน้ำเงินจะมีหวาดเสียวหรือเปล่าครับเททิ้งไปก่อนแล้วครับเพชรสีดำ จับได้ก็เทเลยครับอย่าทำให้ปั่นป่วนก็แล้วกันครับ ดูครับแหมเลือดกำเดาครับพี่ต่อครอปมาให้ดูใกล้ๆโดนเทอีกแล้ว เอาละยังไงละทีเนี้ย อย่าให้วุ่นวายนะ
เดี๋ยวฮะสถานการณ์นี่เดี๋ยวมีปั่นป่วนแน่ครับ ตั้งรับมากไป อาจจะเจอทีเด็ดครับสิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยเกิดขึ้นได้เสมอครับในวงการมวยนะครับ หมัดขวาอัดเข้าใบหน้าขวาอีกทีหนึ่ง วงในครับเด้งตีอัดเข้าไป ต้องพยายามโต้บ้างนะครับชยพล โอ้ยกที่แล้วนี่ถือว่าทำได้ดีครับยกนี้โดนกดดันบ้าง
เอา ดูว่าสถานการณ์นี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับมาถึงตอนนี้ชยพลนี่ยกที่4นะครับเดินทำนี่ดีเลยนะครับพอถอยตั้งรับเปิดโอกาสให้เพชรสีดำนี่ออกแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในเอามาดูกันนะครับต้องโต้นะครับไปยืนนิ่งไม่ได้ครับชยพล นี่แหละครับโอ้โหยังมาต่อเนื่องยังมีฮึดตลอดครับเพชรสีดำ
เอาละครับ ยังมีเวลาอีกประมาณ1 นาทีครึ่งครับ ขยับลุยต่อโอ้โหเข่ามายังคงต้องลุ้นกันครับแฟนมวยตอนนี้ถือว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับถ้าใครเป็นแฟนมวยของน้ำเงินครับ โดนบุกหนักครับตอนนี้เอาโอ้แล้วก็บรรยากาศที่เวทีนี่เป็นใจด้วยนะครับสำหรับมุมแดง
โอ้ผู้โดยสารมุมน้ำเงินนั่งติดที่หรือเปล่าแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ต้องใช้การโหนเอาแล้วครับ กระโจนเข้าไปอีกตีเข้าไปอีกครับเพชรสีดำโอ้โหชยพล แกก็รู้ตัวนะว่าแหมพอถอยแล้วไม่ค่อยดีแกก็พยายาม ตั้งสู้ครับแต่ก็ ดูครับบรรยากาศ แทงมาอีกครับเพชรสีดำ
โอ้โหมาถึงตอนนี้นี่ครึ่งนาทีสุดท้ายนี่ปั่นป่วนไปหมดแล้วนะครับ4ยกนั้นทำได้ดีนะครับยกสุดท้ายมาตั้งรับ เพชรสีดำก็เดินเบียดต่อยหมัดปล้ำในผ่านไม่ผ่านนะครับจะแซงได้หรือเปล่าต้องติดตามกันนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับโอ้โห สถานการณ์วุ่นวายอีกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าวัดใจกรรมการกันเลยครับ แล้วก็จังหวะนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะสำคัญ ชี้เป็นชี้ตายในเกมวันนี้เลยหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับ กรรมการทั้ง3ท่านแหละครับเอาครับ หมดยกสุดท้ายโอ้ต่างคนต่างมั่นใจครับยก4ทำได้ดีนะครับชยพล แต่ว่ายก5นี่ก็ถือว่ามาได้แข็งแกร่งครับแต่ยังดูมั่นใจอยู่นะครับ นี่ครับเพชรสีดำก็
กรรมการนอนชัยทาธินะครับเดินเก็บใบคะแนนแรก
กลับมาครับ
ใบคะแนนที่2นะครับ ใบคะแนนสุดท้ายหันไปทางไหนครับ ชยพลนะครับโอ้โหก็ถือว่าเบียดสู้กันอย่างสนุกเร้าใจเลยนะครับมวยคู่นี้